วันนี้จะมาสอนเขียนคิ้วนะคะ ต้องเขียนข้างบนนี้ก่อน ก่อนอื่นต้องเหลาดินสอให้แหลมก่อน แล้วก็วาดขึ้นไปข้างบน เหมือนเราจะไปเขียนคิ้วตัวโกงอะค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย ก็จะสวย ไม่อาจให้เธอรู้
เจ็บที่
ที่ฉันต้องปิดบังซ่อนอยู่
ทุกวัน ต้องทำให้ดูว่าฉัน
เนี่ยแล้วก็เขียนลงไปอย่างเงี้ย
ตอบผมหน่อย
เจ็บแค่ไหนก็ไม่อาจให้เธอ
เรายังรักกันอยู่ไหม
เจ็บแค่
เรายังรักกันอยู่ไหมอ่ะ
รักอยู่ รักกัน
รักกันเหรอ
อย่างไรไม่รู้ให้ฉัน หยุดคิดเรื่องเธอสักที
แล้วมันกินเข้าไปได้ไหมล่ะ
ห้ามใจ
เนี่ยเขียนคิ้วอ่ะ สวย
หยุดรักเธอไป
เนี่ย เขียนโก่งเป็นนางร้าย สวยมากเลย เนี่ย แล้วก็ปัดปัดเงี้ย เนี่ย
หยุดเพ้อเจ้อได้ละ
อ้าว อีดอกด่ากู กูเขียนคิ้วแล้วมาด่ากูเพ้อเจ้อ
ที่ฉันต้องปิดบัง
มึงบ้าปะเนี่ย
ทุก
นี่กูเขียนคิ้วให้เพื่อน Socialcam ดูเนี่ย มึงมาด่ากูเพ้อเจ้อได้แล้วหยุดเพ้อเจ้อ งั้นลาไปก่อนละกันค่ะ สวยละ
ไม่อาจให้เธอรู้ เจ็บแค่
โก่งหรือยัง
ก็ยังรักอยู่
บ๊ายบายค่ะ